ผู้ปกครองแล้วครับไปต่อครับคุณโฟกครับบนเกตสตาร์ท
รุ่นยุวชนอายุ 11 ถึง 12 ปีหญิงครับผมพี่ตั้ม
เกตสตาร์ทเปิดแล้วครับ
ปล่อยตัวออกมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบรรดาคุณพ่อคุณแม่ไปฟังเสียงกองเชียร์กัน ไหลมา แล้วครับณเวลานี้ ออกตรงไหนดีครับและ2และ3ไหนก็ได้นะครับ ขึ้น มาแล้วตอนนี้ นักกีฬาจาก เกาหลี มาแจมด้วยนะครับต้องหนีครับ บรรดาเสียงเชียร์จากผู้ปกครองก็ลุ้นแล้วครับตอนนี้เส้นชัยคนแรกจะเป็นใครเอ่ยครับ โอ้โห ผู้ขี่สูสีกันมาครับทั้งสองหมายเลขเลยทีเดียว